แล้วใครชอบใครก็เตรียมตัวประกบคู่เลย ตอนนี้นะ โอกาสสำคัญแล้วนะ โอกาสดีๆแบบนี้ไม่ได้หาง่ายได้ง่ายๆใช่ไหมคะพี่เชน
ใช่แล้ว
เออ นี่
เฮ้ย
วันนี้ได้บุญนะยังได้ชื่นใจด้วย
ผม ผมยืนบังบอกได้เลยนะฮะเผื่อคุณจะถ่ายรูปบอกได้สะกิดได้นะ
ใช่ พิธีกรเกะกะสะกิดได้นะคะ
อืม อ่ะแล้วจะเก็บได้หมดไหมล่ะน่ะเออเฮ้ยนี่พวกเราอย่างนี้ดีกว่าเราสองคนมานั่งนี่วิพากษ์วิจารณ์คนที่ขึ้นมาถ่ายดีกว่า
จริงเหรอ
เราแทนตัวแทนคนที่เขาไม่ได้ขึ้นมาถ่ายไงเรารู้ว่าในใจเขาอยากถ่ายแต่ว่าเขาจะต้องแบบอิจฉาอิจฉา
อ้าว อ้าว
เดี๋ยวเรามานั่งวิจารณ์กันดีกว่า
เรียกได้ว่าบัตรหนึ่งหมื่นตอนนี้นี่คุ้มมากๆ นอกจากจะได้บุญ
ถ่ายใครเดี๋ยวพี่เรียกให้
ได้บุญแล้วได้พบปะศิลปินด้วยหนึ่งใบก็สามารถมาได้ถึงสามท่านนะคะ นี่เรียกได้ว่าได้ทำบุญแล้วยังได้ชื่นใจอีกนะ
ฮะ
ได้พบเจอศิลปิน
เรียกใครอ่ะ
พี่เชนเขาเรียกพี่เชนหรือเปล่าคะ
เขาทำอย่างนี้อีกแล้วอ่ะพี่ก็เลยไม่รู้ว่าให้เข้ามาหรือออกไป